ขึ้นแท่นเป็นสาวฮอตอีกคนแล้วค่ะสำหรับสาวโน็ตพนายางกูลแห่งบ้านเดอะสตาร์เจ็ดเมื่อโทรศัพท์ชื่อดังยี่ห้อหนึ่งเลือกให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ต่อจากรุ่นพี่หนุ่มโตโน่เดอะสตาร์และไม่เพียงจะรับทรัพย์ก้อนโตจากการเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น สาวน้อยอารมณ์ติสต์คนนี้ยังมีข่าวดีว่าคุณบอยถกลเกียรติเตรียมดันเธอลงละครเรื่องกุหลาบซาตาน ซึ่งมีดารารุ่นพี่อาทิกัปตันภูวเนศแป้งอรจิราแบงค์วงแคลชและเพื่อนร่วมบ้านเดอะสตาร์อย่างหนุ่มจูเนียร์ค่ะ งานนี้สาวโน็ตก็ยิ้มแก้มปริก่อนจะบอกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสทำงานบันเทิงหลาย ๆ แบบ และเตรียมเข้าคอร์สเรียนการแสดงเพิ่มเติม ส่วนเรื่องงานเพลงตอนนี้ที่ซิงเกิลรักแบบไม่ต้องแอบรักดังระเบิด ล่าสุดสาวโน็ตก็เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลที่สองออกมา พร้อมกันนี้สาวโน็ตก็ไม่ไหวต้องแก้ข่าวเมาที่ว่าหน้าตาของเธอคนนี้ดูจะเปลี่ยนไป งานนี้สาวโน็ตยืนยันว่าไม่ได้ศัลยกรรมและสวยธรรมชาติค่ะ ใครกันนะช่างเมากันไม่ได้ว่าสาวโน็ตไปพึ่งมิ่งหมอศัลยกรรมทำหน้าใหม่มา ก็แหมสาวคนนี้ออกจะสวยแบบธรรมชาติ ก็อย่างที่คนว่าละค่ะปากคนมันไวยิ่งกว่าจรวด ฉะนั้นอย่าได้แคร์ค่ะ คงต้องรอติดตามผลงานการแสดงเรื่องแรกในชีวิตของสาวโน็ตกันดูหน่อยแล้วละค่ะ ว่าจะน่ารักน่า love เหมือนตอนร้องเพลงหรือเปล่าเอ่ย
ที่เคยแอบรักฉันขอเธอ